โยก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม ONZEN นะครับวันนี้ก็มาเล่น skill ของ THECRUZ นะครับจากทีมบุรีรัมย์นั่นเองนะครับใครไม่รู้จักนี่ก็บ้าแล้วนะทุกคนก่อนที่เข้าไปรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ออนเซนคุงด้วยนะครับทุกคนเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดู skill กันได้เลยนะครับ skill แรกครับก็จะเป็นอันโตนิโอนะครับเพิ่มโล่สูงสุดอย่างถาวรนะครับ และส่วน skill ที่2ครับทุกคนก็จะเป็นฟอร์ดนะครับได้รับ HP ขณะถูกโจมตีนะครับส่วน skill ที่3ครับทุกคนก็เป็นชุบเพื่อนไวครับอันนี้คือผมเอาไป1สีไม่น่าได้ช่วยสำหรับผมเท่าไหร่ครับส่วน skill กดก็เป็นโคโน่นั่นเองครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนก็จะเป็นบูนะครับตัวเปิด map นะครับแล้วก็ส่วน item เสริมก็จะเป็นตะกร้าสารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูกันได้เลยนะครับว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับทุกคน
24 Pay บริการรับเติมเกม Free Fire ราคาถูก ใช้เพียงแค่ UID เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ 24 ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า 24 Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด Free Fire ด้วยนะครับ
มาครับทุกคนเราไม่อยู่ใน map หาดตะวันนะครับแล้วก็โอ้โห อันนี้สถานีโทรทัศน์นี่คนเยอะตลอดเลยนะครับคือผมลงตลอดเลยนะครับไอหาดตะวันคือผมไม่เคยลงที่ไหนเลยครับนอกจากไอสถานีโทรทัศน์นะทุกคน มาครับมากับ skill THECRUZ นะครับแต่ว่าจะมี skill หนึ่งคือผมไม่ได้ใช้ครับคือไม่มีเพื่อนให้ชุบนั่นเองนะครับ คือเป็นไงคือคนมันเก่งไงครับคือเลยมา1-4แต่ที่จริงไม่ใช่ครับคือเพื่อนไม่ครบนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนไม่ครบก็เล่นคนเดียวครับ โอ้ยไม่มีปืนชาร์จเลยว่ะทุกคน คนจะวิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับสวยครับไปสั่นนะครับ อันนี้มุมดักมุมโปรดผมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมพยายามเล่นมุมนี้นะครับทุกคนแล้วก็ระแวงข้างหลังไว้ด้วยนะครับพยายามฟังเสียงเท้าจากหูฟังนะครับทุกคนการเล่น Free Fire นี่หูฟังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วรองลงมาก็เป็นฝีมือแล้วนั่นเองนะครับเฮ้ย เอ็งขึ้นไปทำอะไรน้อง ทำออกเลยนะครับทุกคนไอ้พวกนี้ชอบเล่นอันนี้นะครับ ชอบเล่นไมเคิลแจ็คสัน moonwalk ขึ้นไปด้านบนนะทุกคน วิ ปัง ตาเอ๋ เดี๋ยวจะเปิดโคโน่ดักเลยครับ ลูกซองใหม่ด้วยนะคนสอง โอ้ย เหมือนตัวนี้จะมา1-4นะทุกคน ตอนนี้ผมเล่นอยู่นะครับชุดหน้ากากไฟเขาแจกฟรีนะครับก็เลยจะเห็นเยอะหน่อยนะครับอุ้ย เหมือนจะมีเสียงเท้ามาอีกนะทุกคน อุ้ยเหมือนอยู่ด้านบนนะครับจังหวะนี้เราฟาร์มนี่ก่อนสวยครับปืนใหม่นะ โอ้โหผมไม่ค่อยถูกกับปืนใหม่ด้วยทุกคน โอ้ยยิงไม่ออก รู้ครับยิงไปก่อนครับยิงมั่วๆนะคน ลูกซอง8นัดต้นเกมคือขี้โกงจัดเลยนะครับ โอ้โหผมไม่ค่อยอยากปั๊มยาทุกคนเขามีจุดส้มนะครับตะกี้ผมจะปั๊มยาแล้วจุดส้มบอกเขานะครับว่าผมอยู่ตรงนี้นะทุกคนโอ้ไอ้กล่องนี้วางไม่ได้ด้วย เฮ้ยกล่องเฮ้ย โอ้โหสวยละ เหมือนเขาพยายามเจาะไอ้วอลออกนะครับเหมือนเขาจะขังตัวเองไว้ในไอ้วอลนะทุกคนไม่แน่ใจว่าเขามีกี่ตัวนะครับทุกคนโหไม่กล้าปั๊มยาเลยนะครับเขามีจุดส้มนะทุกคน โหเหมือนด้านนอกจะมีตัวอีกนะครับเหมือนได้ยินเสียงเท้านะครับ
Okay.
โหไม่ได้นะเราต้องปั๊มยานะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขามาเราเล่นไม่ได้ครับ เราปั๊มยาแล้ววิ่งนะครับเหมือนเขาจะมาด้านหลังเรานะจังหวะนี้ วิ่งดีครับรออะไร หามุมเล่นใหม่นะครับปั๊มยาแล้วเปลี่ยนมุมเล่นนะครับพยายามอย่านั่งอยู่ที่เดิมนะครับถ้าเรายิ่งนั่ง mark ยิ่งนานนะครับ วิธีสังเกตจุด mark ส้มง่ายๆว่าเราติดไม่ติดอยู่ใต้อยู่ตรงแถบเลือดนะครับทุกคนใครเล่น Free Fire มานานแล้วอาจจะไม่สังเกตนะครับมันจะมีขึ้นบอกอยู่นะครับ เป็นตรงแถบสถานะทุกคน โหเหมือนเขาจะใช้ตัวนี้นะครับไอตัวไมเคิลแจ็คสันนะ moonwalk ขึ้นไปไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะครับ ไอตรง peak มันแก้แล้วแต่ตรงไอสถานีโทรทัศน์มันยังไม่แก้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้จุดสูงนะครับ โอ้ยคือแบบตอนนี้ชิงชิงชิง warp กันไป warp กันมานะครับ มันจะอยู่ด้านบน2ตัวเลยนะครับจังหวะนี้เราก็ฟาร์มให้ก่อนนะครับเนี่ยชิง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 
Okay.
ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับ อุ้ย ยิงก่อนเลยนะครับ โอ้มันจะอยู่ด้านบน2เลยนะครับ โอ้ มีตัวที่ยิงกับเราตะกี้ไหมนะโอ้เป้าไม่ล็อกอีกนะครับ
Nope.
โอ้โหเป้า มาดิเจ็บๆครับเน้นต่อเลือดนะ เหมือนจะมีตัวมาเอ้ย
Surprise, motherfucker.
ข้างบนเหรอโอ้จังหวะนี้วิ่งก่อนเลยนะครับหามุมเล่นกันเลยครับ มาดิโอ้โหไม่โดนโอ้โหปิดได้วอลกันนะครับ เปลี่ยนมุมเล่นด่วนเลยนะครับทุกคนจะตายโอ้พี่ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นนะพี่เล่นเกมเดียวกันอย่าตีกัน ปิดเลยปิดเลยเข้ามุมเดิมนะครับ อย่างนี้ปั๊มยาเลยครับรีบปั๊มยาแล้วรีบเปลี่ยนมุมเล่นนะครับ นี่ครับถ้าเรารีบเปลี่ยนมุมเล่นเขาจะไม่รู้จุดเรานะครับ ไม่โผล่เลยวะทุกคน พวกนี้ต่อยผีก่อน เนี่ยสวยครับได้เกาะ3มานะครับเกาะ3เต็ม เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาลิงก์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราได้ใช้นะทุกคน โอ้โห น่าจะตี้ดูกันนะครับคน3ตัวเมื่อกี้นะครับ ไอ้พวกนี้แม่งเกรียนจริงๆมาดิ มาดิอุ้ย มาดิดาวหนึ่ง โอ้ย มาดิ โอ้เหมือนเขาจะชุบกันนะครับ โอ้สวยแล้วเรา ปืนยิงก็มีกระสุนมาดิ มาดิอุ้ยอะ โอ้โหนึกว่าตัวนี้ดาว เขาชุบกันไวจัง โอ้โหกระสุนหมดอีกสวยแล้วเรา ไม่เป็นไรครับเราเปิดกล่องไว้ทิ้งไว้ตรงนั้น เดี๋ยวไปเอากล่องนะครับ ขอร้องอ่ะ สวยครับกระสุน3เม็ดโอ้โห พอไหมเนี่ยเราเปิดอันนี้นะครับเสบียงนะ เรียกมาเลยรัวๆเลยนะครับทุกคนไม่จำกัดนะครับ นี่ครับไอเทมสารพัดประโยชน์นะทุกคน มันจะมีตัวด้านบนด้วยนะครับโอ้โห น่าจะ3ตัวนะครับ ผมไม่ยอมนะทุกคนคือผมจะเอาให้ได้นะครับ เขาวิ่งวนไปพูดทั่ว จ้าเอ๋ โอ้โหดูดิ ดูมันเล่นนะทุกคนโคตรมึน โอ้โหคือเสียงเท้าคือมัน หน้าหลังไปหมดเลยนะครับ จ้าเอ๋ไปไหนไปไหน เจ้านี้ ปาดเลยนะครับ ฮะ ไอตัวผู้หญิงมาอยู่นี่ได้เอง โอ้ยปืนใหม่ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกยิงไม่ออกโอ้โหตายแล้วปืนใหม่ เล่นไม่ได้ไม่รู้ซ้ำออกก่อนซ้ำออกก่อน ซ้ำออกก่อนเลยปืนใหม่
Triple kill.
มาดิ เจ้านี้วัดใจเลยมาดิสวย
Quadra kill.
เหมือนยังดาวอยู่นะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวเช็คนะครับ อ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ เหมือนอีกตัวหนึ่งน่าจะออกไม่ก็มีแค่2ตัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเลยนะครับทุกคน ไม่เล่นแล้วนะครับปืนใหม่นะครับ ใครอยากดูคลิปผมเล่นปืนใหม่ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับทุกคนคลิปใช้
Okay.
skill วาสนาแบก rank สุ่มแบก rank นะทุกคนนั่นแหละ ไปดูได้นะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้เปิดล่าเลยนะครับ มาแลกของไว้เยอะๆนะครับ อุ้ยโอ้โหเกาะสี่โอ้โหจะแลกอันนี้สักหน่อยทุกคน เผลอไปแลกอันนี้มาเยอะเสียดายครับไม่เป็นไรครับจะแลกที่ชุบตัวเองนะทุกคน อุ้ย มีตัวยิงตรงนี้ข้างๆเราสวยครับ ตัวที่เราเปิดล่าตายพอดีเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก็ได้ครับ ไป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 น้องอย่าเพิ่งยิงกัน ให้พี่ยิงด้วย
Surprise, motherfucker.
ให้พี่ยิงด้วยอ้าวหมดแล้วเหรออุ้ยมีอีกนะครับด้าน มาดิ เหมือนด้านล่างจะมีอีกนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหเป้าไม่ล็อกสวยแล้วเราด้านขวามาอีก เจ้านี้ ยิงตัวด้านขวาก่อน มาดีพี่เป็น ศูนย์หงอคงน้องจังหวะนี้โคโน่โคโน่ต่างคนต่างโคโน่แต่พี่คมกว่าน้อง มาดิ
Unstoppable.
หมดยัง หมดแล้วเหรอ เหมือนจะหมดแล้วนะครับ
Rampage.
อุ้ยปืนลั่นนะครับโทษทีครับไม่ได้ตั้งใจซ้ำศพนะ และโทก้อนมาเปลี่ยนด้วยครับสวยเลยนะสวยครับกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็ก เหมือนจะหมดแล้วนะครับ พยายามอย่าฟาร์มนานนะทุกคนพยายามเก็บซ่อมเกาะเยอะๆด้วยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราเข้าวงก่อนนะครับทุกคนโอ้โห skill คือมันแบบเหมือนเสียไปช่องหนึ่งฟรีๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ชุบเพื่อนนะครับ skill นี้ เอ๊ะ
แม่เรียกล้างจานเหรอหนุ่ม โอ้โหตกใจหมดเห็นอะไรแวบๆนึกว่าโกโกวาอันนี้มันไม่มีชุดโกโกวานะทุกคนไอตรงนั้นคือโกโกวายืนเลยถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ โกโกวา โกซีซีมิสือเมตา ตัวไหมนี่อาจจะมีนะครับ วิ มีสิทธิ์มีนะครับไม่ใช่มีสิทธิ์มีเลยแหละ โอ๊ย ไอเหลืองมาดิไอเหลือง ปั๊มออกเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นมันไม่ใช่ไก่ครับคือผมไม่ได้โหลดทรัพยากรนะทุกคนบางตัวก็เลยทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นไก่นะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับไม่ได้โหลดทรัพยากร โอ้โหไม่อยากโหลดเยอะนะครับไม่อยากโหลดหมดนะครับมันเปลืองพื้นที่นะเหมือนจะมีอีกนะครับด้านหน้าเรานะได้ยินเสียงเท้า ไม่แน่ใจว่าข้างบนหรือข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราเอ้ย ข้างล่าง ตะกี้จะปาระเบิดขึ้นด้านบนอยู่แล้วเชียวเองโผล่เสนอหน้ามาให้พี่เห็นก่อน อือหือ มาดิปาขู่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ดันมาทางนี้เลยนะครับ เฮ้ยเหมือนเขาจะดักเราเหรอไม่ดัก เองไม่ยิงเองกลับไม่ยิงพี่เลยเหรอน้องฮะ เขาเล่นปืนอะไรทุกคนตะกี้เหมือนเขาเล็งแต่เขาไม่เราเลือดไม่ลดเลย มาดิ ไอ skill เคียวมหัศจรรย์นี่ก็คือผมก็เล่นไม่เป็นครับ เฮ้ย เหมือนจะมีตัวยิงอยู่ด้านบนหัวเรานะครับ เจ้านี้ ดันขึ้นเลยนะครับ มีกับระเบิดด้วยนะครับ เป็นลิง จ่อมาแล้วไอ้จ่อมาแล้วอุ้ยมีทุงทุงทุงด้านล่างแล้วนะครับ ทุงทุงทุง สาฮูมาดิ สาฮูลาเมื่อกี้เหมือนมีตัวยิงด้านขวาเราด้วยนะครับ เรามาอยู่ในดงติงอยู่แล้วเนี่ย มีสิทธิ์โอ้โหผมว่าตัวด้านบนเราโดนลัดแน่เลย ไหนวะตะกี้ ยิงจากไหนวะทุกคนตะกี้ โอ้โดนลัดจริงด้วยนะครับแขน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 อุ้ยด้านขวา อุ้ยสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะทุกคนมีตัวขับรถมาอีก ฮะ มันขับได้เหรอตรงนี้ โอ้ด้านหลังมาอีก โอ้โหดงติงดงติงแต่นี้สาย พยายามวิ่งสายๆครับเขาจะได้ไม่ยิงหัวเรานะโอ้แต่ทางนี้ก็โล่งอีกทุกคน โอ้ยไปเปลี่ยนที่ดีกว่าทุกคนไม่อยู่แล้วโล่งเกินนะครับพยายามหามุมเล่นดีๆนะทุกคนมุมนี้คือ ครับ มาดี มุมนี้คือไม่ดีเลยนะครับ โอ้วงไม่ได้อยู่ในวงด้วยนะครับ ผมว่าจังหวะนี้เราต้องวิ่งไปที่แท่นแล้วล่ะ โอ้โห อันนี้วิ่งสายพอดีนะครับ โอ้ด้านหน้าเราก็มีอีกนะครับด้านหลังเรามีเดี๋ยวนี้ไม่สนนะครับวิ่งไปที่แท่นก่อนนะครับเดี๋ยวไปลงตรงไอ โอ้โหผิดที่น้องเลี้ยวกลับเลย นี่ครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับกด ice wall ก็จะมี ice wall ขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคน
Okay.
ลงตรงสถานีนะครับ นี่ครับเขาใช้เรียกว่าเล่น Free Fire แบบ500 IQ นะทุกคน เหมือนจะไม่มีด้วยนะครับตัวตรงนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ เป็น position ที่ดีนะครับไม่แย่นะครับอยู่ในวงด้วยนะ
มีตัวยิงนะครับเดี๋ยวเราแลก scope 4มาใช้ก่อนนะทุกคน scope 2ไม่ไหวนะครับกล้าสารพัดประโยชน์เยอะจริงๆนะครับ อุ้ย รัด โอ้โห ไม่ทัน ขับรถจิ๊บโอ้โหเหมือนเขาจะเอานิชามานะครับตัวนี้ปกติรถจิ๊บนี่เล็งก็คือเกาะแล้วนะครับเป้า อันนี้ โอ้โหวิ่งอยู่กลางทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ อุ้ยไปตัวบนบ้านนะครับ มาดิ เดี๋ยวซ้ำออกเลยครับเมื่อกี้มีตัวบนบ้านด้วยครับเป้าเราล็อกนะ
Spree.
โอ้โห ดีนะตัวบนบ้านไม่ยิงเราตอนเรายิงไอ้ตัวนั้นนะครับอุ้ย มันไม่ได้ยินเสียงเท้าอยู่ด้านล่างบ้านเรานะครับ ใช่หรือเปล่า เหมือนจะอยู่ด้านล่างนะครับไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะ ขึ้นไหมเอ่ยมาดิ มาดิตอนนี้เราปล่อยโดรนไปแล้วนะครับ เหมือนอยู่ด้านล่างบ้านเรานะครับได้ยินเสียงเท้านะ อุ้ย เอ๋ทำอะไรจ้ะน้อง
Killing spree.
มันตัวเดียวกันหรือว่าคนละตัววะนะ ลงไปเช็คก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย อ๋อเหมือนจะตัวเดียวกันนะครับ สวยเลยครับจังหวะนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งนะครับวงบีบแล้วนะทุกคน โอ้โหแล้ววงโล่งด้วยนะครับ อุ้ยนิดเดียวไม่หัวเลยทุกคนไม่เป็นไร ยิงวิ่งเฉียงๆนี่ยิงยาก มาดิเอ็งคิดว่าต้นมะพร้าวมัน ใหญ่ขนาดไหนเหรอน้อง โอ้โหอยู่นอกวงแล้วเล่นยากด้วยนะครับจังหวะนี้เหลือ9คนนะครับ มาดิ โอ้โหไม่ล้มด้วยตัวนี้โอ้โหกระสุน AR หมดแล้วนะครับ สวยแล้วเรา ตะกร้าสารพัดประโยชน์หมดแล้วด้วย ต้องดันเข้าวงนะครับต้องรอให้เขายิงกันก่อนนะครับไม่เราก็ต้องไปเก็บจากศพนะทุกคน โอ้โหแล้วศพวงบีบแล้วด้วยนะ มาดิโอ้โหสะกิดเขาไปเรื่อยนะครับทุกคนกระสุนไม่มีแต่ใจมันสู้ ใจมันสู้เว้ย ยิงกันไปก่อนน้อง อย่ามองพี่ พุทธังบังตา พุทธังบังตา ซิกซักซิกแซกซิกแซกอย่ายิงพี่พุทธังบังตาโอ้โหหินไม่อยู่ในวงอีกอุ้ย เหมือนตัว airdrop เขาจะไม่เห็นเรานะครับ อย่างนี้เราก็หวานเจี๊ยบดิ อย่างนี้เราก็หวานเจี๊ยบดิ ยืนแบบนี้เราก็หวานเจี๊ยบดิสามออกเลยนะครับ
Killing spree.
เหมือนเพื่อนเขาจะไม่รู้ด้วยนะครับว่าเรายิงจากไหน เดี๋ยวนี้เราดันใส่เลยนะครับกระสุนหมดโอ้โหป้อมไม่ล็อกอีก โอ้โหรู้แล้วด้วย เดี๋ยวนี้มาดิ ปึ๊บ โอ้โหสวย เกือบไปนะครับ มาโอ้โห AR คนนี้ก็มีนิดเดียวเองนะครับทุกคน เราอยู่ด้านบนนะครับไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะครับว่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห กดอีโมจิมาด้วยนะครับ ขอโทษพี่ขอโทษ ตอนนี้เราได้15 คิวนะครับคนเหลือ5คนนะครับเหมือนจะคนละตี้กันไม่ก็ตี้เดียวกันหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะครับได้จะคนละตี้นะทุกคนโอ้โหเรียกรถบิ๊กฟุตมาด้วย แม่งจะมาชนเราปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้วนะเลี้ยวมาทางนี้มันไม่ใช่แล้วนะ เอ้ยเอ้ย อ๋อไม่ใช่ครับดิฟโชว์เฉย ดิฟโชว์ เดี๋ยวยิงตัวบุชกุจน โอ้โหมาดีแดงแดง เหลือ4คนนะครับเหลือพวกเขาสามคนนะครับไม่รู้ตี้เดียวกันหรือเปล่านะ มาดิ ที่หนึ่งแล้วแบบเนี้ย มาดิน้องไม่ต้องกลัว มากับ skill THECRUZ นี่พี่ต่อไม่ใช้ skill หนึ่งเลยนะน้อง มาดิ โอ้โหเฮ้ยเขาจะลงไงวะทุกคน โอ้โหมันขับรถ สวยแล้วสวยแล้ว อุ้ย โคโน่ฮะโคโน่ร้องหุ่น เจ้านี้ลิง มาดีโดนสติปวูคอง
Killing spree.
เหมือนตัวนึงอยู่หน้าบนนะครับ อ่ะมาดิ โคตรคมอะครับโอ้โหง่ายเกินโหอย่างกระป๋อกกล้วยเข้าปาก1-4ชิวๆอะ skill THECRUZ โคตรโหด ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปการเล่นเซต skill ของ THECRUZ นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็สามารถเอาไปเล่น rank หรือว่าไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับใครที่อยากให้ทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บ